พี่ดีไอเนี้ยที่ซื้อมาให้นี่ว่าย้ายขี้ผ่าน
รวมกับยัง
ซึ่งขี้กับเดียวมันเราไปตุ้มไหนเอาวางนี้
ไปแก้คดีเลย
เดี๋ยวเจ๊เขาอยู่ วิธีชายใช่ไหมครับ วิธีชายอย่าชายคนเดียวมันอันตรายให้คนหนังหมากวันนี้เอาตอนลงชายเลย แล้วก็ทอดเปล่ากันเม็ดเอาทอดมา
ไอเด็กล่ะ
โชคครั้งนี้มันเสียอยู่แล้ว ครั้งนี้เสียต่างโชคต่างยางใช่ไหมครับ ต่างยางต่างโชคไปเม็ดลาว ตอนนี้มาถึงนี้โอเค บองนี้ถึงบองนี้บองนี้
มองนั้นไม่ถึง
ไม่ถึงนะ เร็วไปตั้งมาแล้วนะ
แต่นักช่วงหลังคอยตัดถุงก็ได้
ได้
เป็นภาระ
ในคนนี้เจ็บคอไปเลย หลังใจเป้านี่เลย
อย่างเด็กคนนี้เจ็ดก็ปล้ำในเป้าอย่างเงี้ย วันนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งที่มาเยี่ยมผีดีเนี่ยนะครับแกเป็นคนดีตั้งแต่เกิดจนกระทั่งบัดนี้แกดีอยู่ตลอดนะครับ เป็นคนพิการอยู่ก่อนแล้วแล้วก็นี่มาซ้ำซ้อนแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เทศบาลนะครับท่านวิชาคันทิกเนี่ยประธานกองทุน สวัสดิการชุมชนกันซ่อต่อเกี้ยวซ่อต่อเอซ่อต่อจิ๊บนะครับไม่ใช่บ้านผีดีอย่างเดียวนะครับบ้านของทุกคนเลยครับที่เป็นคนพิการเรามาดูแลปรับปรุงสภาพบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องนงห้องน้ำที่อยู่อาศัยเมื่อวานเนี่ย ตอนนี้เราปรับปรุงไปแล้วเนี่ย ประมาณ100-200 หลังนะครับข้อกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพของอบจ.ก็อนุมัติมาให้อีก25 หลังมาปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ซ่อมสร้างบ้านได้เป็นเนี่ยครับพี่ดี เปลี่ยนโถส้วมมั่งทำเร่มทำบันไดเปลี่ยนพื้นซ่อมหลังคานะครับอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งแต่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วครับก็คือกองทุนผ้าอ้อมเนื่องจากว่าผู้พิการหรือว่าผู้เขาเรียกผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเราก็มีกองทุนเขาเรียก LTC เป็นกองทุนดูแลระยะยาวของผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในที่นี้หมายความว่ากลั้นอุจจาระกันปัสสาวะไม่อยู่เคลื่อนไหวไม่สะดวกก็แบ่งเป็นสองประเภทแล้วประเภทแรกนี่คืออาการค่อนข้างหนักนิดหนึ่งว่าเขามาประเมินแล้วอนุก็ได้ขาอาหารส่งอาหารเสริมส่วนอีกประเภทหนึ่ง นี่ก็คือ เบาลงมานิดหนึ่ง ให้พวกนี้เลยพี่ดี พวกผ้าอ้อมพวกแพมเพิร์สนะครับเพราะว่านี่เราจะให้วันละ3 ชิ้นก็ให้ตลอดแหละต่อไปเนียนจะให้ตลอด ให้ไปถึงว่า ตอนนู้นเลยนะ ตอนที่ว่าเราไปพบกันแล้วที่นู้น
ไปอยู่ประโน
ครับ ซึ่งทีนี้นะครับทีนี้ก็ต่อเดียวนี่เราจะทดลองใช้กันนะครับ เพราะว่าบอกแกไว้แล้วว่าไอ้เนี่ยเวลาอีพลัดอีเปลี่ยนใจอยู่คนเดียวไม่ได้มันอันตราย
หม้อไว้อย่างม้วน มั่วอย่ามั่ว
<laughs> ซึ่งต่อเดียวก็ทดลองใช้โดยการเดี๋ยวให้ผีดีโทษได้หมดเลยนะครับกางเกงในกาโทษเนี่ย
ผมโทษไม่ได้
โทษไม่ได้
ผมทำไม่ได้
มันติดเหรอ
ติด
ซึ่งตรงนี้ตอนนี้คือว่าถอนเนียนเม็ดเลวนะ ถอนนี้ก็
ยังยกได้
ยังยกได้
ยกได้แต่ว่า
ตอนนี้ครับตอนนี้
นั่นนี่
อันไปนานแล้ว
ตอนบน
ผมรู้เลย
ซึ่งตรงกลางนี้ครับ
ไม่ซื้อเหรอ
ตรงกลางนี้ไม่ปลื้อนะครับ วันนี้นอกจากช่อตรงช่อโตหม้อติ้วพ่อโรงพยาบาลนักกายภาพบำบัดแพทย์แพทย์ไทยแพทย์แพทย์จีนพยาบาลมาเยี่ยมมันอสม 4G คือคนที่ดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงอพสอพมกชรบก็มาอพปรก็มาเพราะฉะนั้นโซบมยโหสบายมากไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ยครับเราก็ช่วยกันนะครับคือรายการนายกพาพัฒนาเมืองนี่ไม่ใช่นายกอย่างเดียวที่ป้าฐานประธานมีได้ควักควังครับ ในช่วง
ฟังเหรอ
รายการนี้
ฟังเหรอ
ของเตือนไม่ควังกับเป้า
เป้านี่
ครับได้เป็นพลังงานนู้ตอนนี้นะครับคนปากพูนถ้าเสียชีวิตนี่ผมจะส่งไปเผาที่โรงปูนมัดเพราะว่าเผาครั้งหนึ่งเราจะได้โลหนึ่ง
น้ำมัน
80 ตังค์ถึงบาท50นะครับได้ตังค์ ตอนนี้ถ้าไปเผาที่วัดเนี่ยเราต้องเสียตังค์ขาท่านขารับปรือไปเผานู่นไม่ต้องกับได้ตังค์กลับมา อย่างเด็กคนนี้เจ็ดก็ปรับใจเผาอย่างนี้
บอกเขาเลยดีแล้วบอก
แต่ว่านี่ที่ว่าถ้าแกฉีดวัคซีนกันเนี่ย
ถึงวัคซีน
เดี๋ยววันพุธ
ไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่
เราต้องรับไป
เดี๋ยว
เราให้เจ้าหน้าที่
ให้รถอนามัยมารับได้
ตัดได้
ไอ้ผมให้รถพยาบาลมารับเพราะว่าปันนี้เวลาฉีดวัคซีนต้องให้หมอดูแลอยู่ครึ่งชั่วโมง
ได้ดีมากๆเลย
แต่ว่าถ้าว่าไม่คิดไรก็ฉีดที่นี่ก็ตามยถากรรมก็ได้ครึ่งชั่วโมง
ได้
เราบังสกุลแบบพลางๆก่อน เวนตา
การลงพื้นที่มาตรวจให้ที่บ้าน
เอาไม้เวนตาเดี๋ยวมาตัดให้
เอา
วันนั้นไปตัดที่เทศบาลมาแล้ว
เอาบัตรทิ้งเลย
เอาไปตัดแล้ว
อ่ะ
อ๋อได้แล้วใช่ไหม
นะครับนะ เวนตาได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ยังมีโครงการเมียไม่ให้อยู่กันหลายคนนะที่ว่าเข้ารวมโครงการตัวเดียวกันไหม
ไม่ต้องเล่กัน
อันนี้ผู้ใหญ่
ต้องเล่กัน
ทำพันเอาโน่นเลยกันเดียว
ตัดอะไร
ทำพันเอาเลยกันเดียว ไปเยี่ยมมาแล้ว
ไม่ว่าเรากันรักเรา
อุ้งเลยนะฮะ โอเคนะขนาดนะ ปีนี้ปีแดงนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับนะสำหรับรายการนายกพาพัฒนาเมืองวันนี้ก็ คงมีเวลาเพียงแค่นี้นะครับพบกันไม่ในอาทิตย์หน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก็ได้กีตรงนี้เดินหนังตรงนี้อย่าเลือนไปไหนเวลาจับปลายอะไรคนอื่นเลือนต้นหนังกับผี
ไปเลย
ก็ขอบคุณหวังมากนะที่ว่ามาเอามาให้ คือว่าเขาไม่ตอดทิ้งไม่มีเรื่องไรเลยเรื่องทุก
แกบอกว่านี่อะไร
ไม่อย่างเอาหรือไม่อ่ะ
เอา
นัวใครก็พามาแล้วกันนัวประธานก็เยอะ
เอาแม่
ตึงห้อง
ใหญ่ไหม
อันนั้นเลยละอันนั้นเลยละ ยาวกันนะนะ ยาวกันนะ
อยู่นั่น
ซึ่งทีนี้ก็ต้องเหลือกใส่ยัยเป็นพิเศษ ข้องบ้านในประเทศไทยไม่มีนะพูดรักมาจากเยอรมันนู้น ใส่บ้านมาจากเยอรมันนะครับ
เปิดพัดลมมันดิ มีแล้วนะ รำวงกันสักคืน
ได้
แค่ผ้ารถเยอะด้วยเดียวกว่าคนจะอยู่
จากบ้านนอกออกนา เสียง
ได้แม่รางวัลที่หนึ่งวันนี้
มากับเสียงเพลง เมื่อขาของฉันพิการยับเยิน สุรพลเหรอ โอ้จะหงพาเอ่ย เหตุไงถึงทางทำตัวอยู่ยิงมา เรียกจะเป็นหงทอง ลอยลงในปักฟ้า พูดต้องใจนะ เดี๋ยวนึกก่อนอ๋อ วิ่งวอนอ้อนรัก รอบคำ รักแสนหวานช่ำ ที่ถูกมัดจำตลอด กอดนวลไว้ ระทม
โอ้ยแย่แล้วมากเลย
ต่างเข้าเลย
นายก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 